บทสาธยายธรรม เรื่องมธุปิณฑิกสูตร ตอนที่หนึ่ง คำถามของทันตปาณิ และปริศนาธรรมแห่งการไม่โต้เถียง ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาส สีหนาตวรรค เจริญพรสาธุชนผู้แสวงหาธรรมอันมีรสเลิศทุกท่าน ในวันนี้ อาตมภาพจะขอนำเสนอพระธรรมเทศนา ที่เปี่ยมด้วยรสแห่งปัญญาอันลึกซึ้ง ถึงขนาดที่ พระอานนท์พุทธอุปถาก ได้เปรียบเทียบไว้ว่า มีรสชาติหวานอร่อยชื่นใจ ดุจดั่งก้อนน้ำผึ้ง พระสูตรนี้ จึงมีชื่ออันไพเราะว่า มธุปิณฑิกสูตร ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจชื่อของพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อนี้มาจากคำบาลีสองคำ คำแรกคือคำว่า มธุ แปลว่า น้ำผึ้ง หรือสิ่งที่หอมหวาน น่าพึงพอใจ คำที่สองคือคำว่า ปิ่น ทิ กะ แปลว่า ก้อน กลุ่ม ก้อนข้าว ดังนั้น เมื่อรวมกันเป็น มธุปิณฑิกะ จึงมีความหมายโดยรวมว่า ก้อนน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นการอุปมาถึงพระธรรมเทศนาบทนี้ว่า เป็นคำสอนที่ให้ทั้งความสุขใจเมื่อได้ฟัง และให้ประโยชน์อันยิ่งใหญ่เมื่อได้พิจารณาตามด้วยปัญญา หัวใจของพระสูตรนี้คือ การที่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นถึงต้นต่อของความทุกข์ การโต้เถียง และความขัดแย้งทั้งปวงว่า มีจุดกำเนิดมาจากกระบวนการรับรู้และปรุงแต่งทางคิด ที่เรียกว่าปปัญจสัญญา หรือสัญญาเครื่องเนิ่นช้า โดยทรงแสดงลำดับเหตุปัจจัย ตั้งแต่การกระทบทางอายตนะ ไปจนถึงการเกิดความคิดฟุ้งซ่าน เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจกลไกของจิต และเรียนรู้ที่จะตัดวงจรแห่งทุกข์นั้น เสียตั้งแต่ต้นทาง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณนิโครธาราม ในเขตพระนครกบิลพัส อันเป็นบ้านเกิดของเจ้าชายสิทธัตถะ ในเช้าวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จออกบิณฑบาตตามปกติ หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปยังป่ามหาวัน เพื่อทรงพักผ่อนกลางวันณโคนต้นมะตูมหนุ่ม ในขณะนั้นเอง ทันตปานิสากยะ ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดาของพระพุทธองค์ กำลังเดินเล่นอยู่ในป่านั้น เมื่อเห็นพระพุทธองค์ จึงเข้าไปทักทายปราศัยตามธรรมเนียม แต่ด้วยท่าทีที่อาจจะแฝงด้วยความอยากลองดี ทันตปานิ ผู้มีไม้เท้าในมือ ได้ทูลถามคำถามที่ตรงไปตรงมาว่า พระสมณะมีปกติกล่าวอย่างไร มีปกติบอกอย่างไร หรือแปลเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือ คำสอนของท่านคืออะไรกันแน่ ท่านสอนอะไรเป็นหลัก พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสตอบด้วยพระปัญญาอันล้ำลึกว่า ดูก่อนผู้มีอายุ เรามีปกติกล่าวสอน อย่างที่เมื่อกล่าวแล้ว บุคคลไม่โต้เถียงกับใครๆในโลก และสัญญาทั้งหลายย่อมไม่ครอบงำพราหมณ์ผู้บริสุทธิ์ ผู้อยู่ปราศจากกาม ตัดความลังเลสงสัย และความทยานอยากในภพต่างๆได้แล้ว คำตอบของพระองค์นั้น ลึกซึ้งเกินกว่าที่ทันตปานิจะเข้าใจได้ เขาจึงแสดงอาการไม่พอใจ ด้วยการสั่นศีรษะ แลบลิ้น ทำหน้าผากย่น แล้วก็ถือไม้เท้าจากไปอย่างไม่ใยดี ครั้นถึงเวลาเย็น พระพุทธองค์เสด็จกลับไปยังนิโครธาราม และได้ทรงเล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายฟัง เมื่อภิกษุรูปหนึ่งได้ฟังแล้ว จึงเกิดความสงสัยและทูลถามซ้ำว่า คำสอนที่ทำให้ไม่โต้เถียงกับใครๆและทำให้กิเลสครอบงำไม่ได้นั้น คืออะไรกันแน่ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสแสดงอุเทศ หรือหัวข้อธรรมโดยย่อว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัญญาเครื่องเนิ่นช้า ซึ่งก็คือปปัญจสัญญา ย่อมครอบงำบุรุษเพราะเหตุใด ถ้าบุคคลไม่เพลิดเพลิน ไม่ยึดถือในเหตุนั้น นั่นแหละคือที่สุดแห่งกิเลสทั้งปวง คือที่สุดแห่งการทะเลาะวิวาท และอกุศลธรรมทั้งหลาย เมื่อตรัสเพียงเท่านี้ พระองค์ก็เสด็จลุกขึ้นเข้าสู่ที่ประทับ ทิ้งให้ภิกษุทั้งหลาย เกิดความสงสัยงนงงในปริศนาธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ ภิกษุเหล่านั้น ต่างปรึกษากันว่า ใครหนอ จะสามารถอธิบายหัวข้อธรรมอันย่อนี้ให้พิสดารได้ และในที่สุด ทุกรูปก็เห็นพ้องต้องกันว่า ไม่มีใครจะเหมาะสมไปกว่า ท่านพระมหากัจจานะ ผู้ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่า เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้อธิบายความย่อให้พิสดาร ปริศนาธรรมที่ว่า สัญญาเครื่องเนิ่นช้านั้นคืออะไร อะไรคือเหตุที่ทำให้เกิดการโต้เถียง และการครอบงำของกิเลส และท่านพระมหากัจจานะจะไขความลับแห่งธรรมนี้ได้อย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมรสอันโอชะดุจน้ำผึ้งนี้กันต่อใน มธุปิณฑิกสูตร ตอนที่2ซึ่งเป็นตอนอวสาน เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้